พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้แบ่งแยกดีและแล้วไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไปสิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหมอย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดีตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา ตอนที่ 29 พยาบาทตอนที่ 1
แบบอย่างนี้ดีไหมนะ อย่างนี้ละกัน ดีไหมนะ
น้อยโหนงนี่เจ้าวาดเองเหรอ
ใช่ขอรับครูใหญ่มันคือหุ่นยนต์นักดับเพลิง
หุ่นยนต์นักดับเพลิงงั้นเหรอ ข้าชอบมากเลยนะ เจ้านี่มีความคิดสร้างสรรค์ดีนะน้อยโหนง
ครูใหญ่พูดจริงเหรอปกติไม่เคยมีใครชมข้าเลย
ก็จริงนะสิเจ้าน่ะมีพรสวรรค์นะถ้าขยันเรียนหน่อยรับรองรุ่งแน่ๆข้าเอาใจช่วยนะ
ขอรับสักวันข้าจะเก่งให้ได้เหมือนครูใหญ่ เกิดอะไรขึ้นนะไฟไหม้เหรอ
ว้าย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 
อุ๊ยครูใหญ่มา
ครูใหญ่มาครูใหญ่มา
ใหญ่มาแล้ว
อะแฮมอะแฮมอยู่ในความสงบกันหน่อย
เฮ้ยรองครูใหญ่มา
เฮ้ยไปดีกว่า
เฮ้ยพอครูใหญ่มาเป็นแบบนี้กันทุกที
แล้วเจ้าไม่กรีดกราดกับเขาบ้างล่ะ
ไม่ล่ะข้าไม่ได้สนใจคนที่หน้าตา
จริงอะถ้าเจ้าโกหกขอให้คัมภีร์สั่นตอนนี้เลยเย้ยสั่นจริงๆด้วย
เงียบเงียบหน่อย
ขออภัยขอรับ
วันนี้ข้ามีข่าวดีจะประกาศโรงเรียนของเราจะจัดการประกวดสุดยอดนักสร้างสรรค์หุ่นยนต์ ผู้ชนะจะได้ทุนการศึกษาเรียนฟรีตลอดภาคเรียนพร้อมกับถ้วยรางวัลรายละเอียดเข้าไปดูในกระดานข่าวของโรงเรียนได้เลยนะ ส่งผลงานเข้ามาเยอะๆนะทุกคน
น่าสนใจ น่าสนใจนะ
น่าสนใจแล้ว
โหน่าประกวดจังเลยข้าอยากได้ถ้วยรางวัลจากครูใหญ่อาปอ
แต่ข้าอยากได้ทุนการศึกษามากกว่า
ข้าจะส่งผลงานประกวดด้วย
ฮะเจ้าน่ะเหรอโอ้ยจะไปสู้ใครเขาได้ส่งไปก็แพ้เปล่าๆถ้ากันส่งก็ว่าไปอย่าง
ทำไมข้าก็มีดีไม่แพ้กันหรือใครๆนะอย่ามาดูถูกกันสิ
ก็ข้าไม่เคยเห็นเจ้าชนะอะไรสักอย่างเลยนี่นาขนาดวิ่งแข่งกับส้มจุกเจ้ายังแพ้เลย
เฮ้ยว่าข้าไม่เอาไหนอีกแล้วเหรอข้าไม่อยากเป็นคนขี้แพ้ข้าเกลียดคำดูถูกแบบนี้ที่สุด
พักนี้น้อยโหน่งดูขี้หงุดหงิดพยาบาทก่อจิตหรือเปล่านะ
พยาบาทคืออะไรนะเจ้าปัน
พยาบาทก็คือการคิดปองร้ายไงล่ะแรกเริ่มอาจแค่หงุดหงิดขัดใจแต่ถ้าปล่อยไว้จนมันแรงขึ้นก็กลายเป็นความโกรธลุกลามเป็นไฟโทสะสุดท้ายก็กลายเป็นพยาบาทคิดจะปองร้ายทำลายคนอื่นขึ้นมาจริงๆ
เฮ้ยน่ากลัวชะมัดแต่น้อยหน่งคงไม่เป็นขนาดนั้นหรอก เว้ยเจ้าปันคัมภีร์สั่นอีกแล้วเปิดเร็วเข้า
จริงด้วยต้องมีเรื่องด่วนแน่ๆ ภาพอะไรเนี่ยน่ากลัวชะมัด
นั่นสิภารกิจครั้งนี้ถ้าจะไม่ธรรมดาซะแล้ว
คอยดูนะข้าต้องเขียนโปรแกรมให้เสร็จก่อนใครผลงานของข้าต้องชนะ
ไม่มีใครสู้ข้าได้แน่รางวัลต้องเป็นของข้า
หลังจากทุกคนกลับหมดแล้วน้อยโหน่งจึงเข้ามาเขียนโปรแกรมเป็นคนสุดท้าย
เฮ้ยเอาละเราต้องพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเราเก่งไม่แพ้ใครสู้เขาน้อยโหน่ง
แล้วน้อยโหน่งก็ลงมือสร้างสรรค์หุ่นยนต์ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่ท้อทุ่มเทเวลาทั้งกลางคืนและกลางวันโดยไม่ได้หยุดพักเพื่อนๆชวนไปเล่นสนุกก็ไม่ไปจนกระทั่งผลงานเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นมากขึ้น
เอาละจงขยับเดี๋ยวนี้เฮ้ย ฮ่า โง่ ในที่สุดหุ่นยนต์นักดับเพลิงของข้าก็สำเร็จแล้วข้าทำได้แล้ว ดีใจดีใจ ฮ่ากลับบ้านไปบอกแม่ดีกว่า
ไป เอ๊ะวันนี้มีอะไรกันหรอทำไมทุกคนดูตื่นเต้นกันจัง
ก็วันนี้จะมีการประกวดสุดยอดนักสร้างสรรค์หุ่นยนต์ไงล่ะผู้เข้าแข่งขันต้องเอาหุ่นยนต์มาแสดงให้ครูใหญ่ดูแล้วตัดสินหาผู้ชนะในวันนี้
โหแบบนี้ก็น่าสนุกนะสิ รีบไปดูกันเถอะอาจจะมีหุ่นยนต์ผลิตซาลาเปาก็ได้
เดี๋ยวเจ้าปันรอด้วยสิ
เกิดอะไรขึ้นน่ะน้อยหน่อย
นั่นสิหรือว่าไฟไหม้
โปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์ของข้าหายไปหุ่นยนต์ก็ขยับไม่ได้แล้วไม่จริงแย่แล้วแล้วข้อมูลของคนอื่นล่ะหายไปด้วยไหมมีแต่ของข้าคนเดียวที่หาย ใครจงใจแกล้งข้าบอกมานะ
พวกเราเปล่านะ
ใช่ใช่ใช่พวกเราไม่รู้เรื่องนะ
ใครจะไปแกล้งเจ้าหาน้อยนงเจ้าทำไม่เสร็จแล้วกุเรื่องว่าข้อมูลหายละสิทำไม่ได้ก็ยอมรับเถอะนะ
ว่าไงนะ
อย่าไปฟัง พวกมันโกหกข้าเห็นมากับตาว่าพวกมันแอบเข้ามาลบโปรแกรมเจ้าเมื่อคืนนี้เจ้าต้องล้างแค้น ทำลายผลงานของพวกมันซะ
ใจร้ายที่สุดไหนว่าทุกคนไม่เห็นใจข้าข้าก็ไม่จำเป็นต้องเห็นใจใครทั้งนั้นถ้างานข้าพังทุกคนก็ต้องพังด้วย
เว้ยน้อยหน่งเป็นบ้าไปแล้วดูตาสิ
เฮ้ยน่ากลัว
กันช่วยด้วยน้อยหน่งนึกว่าพวกเราแกล้งทำลายผลงานส่งประกวดตอนนี้อาละวาดใหญ่แล้วฮะว่าไงนะ
ข้ารู้สึกได้ถึงพลังงานของปีศาจรีบไปดูกันเถอะ เฮ้ย
ยาย
น้อยหน่ง สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา
ใครทำร้ายข้าข้าจะเอาคืนให้สาสม
นี่มัน
ฉายาปีศาจปองร้ายชื่อจริงพยาบาทนิสัยชอบโกรธแค้นเป็นฟืนเป็นไฟคิดปองร้ายผู้อื่น
ปีศาจปองร้าย
แย่แล้วปีศาจปองร้ายเข้าครอบงำจิตใจของน้อยโหน่งทำให้เกิดความพยาบาทคิดจะแก้แค้นทุกคนด้วยการทำลายข้อมูลในคอมพิวเตอร์ทั้งหมดศิลาจะจัดการกับปีศาจได้หรือไม่ติดตามได้ในตอนต่อไป
คำทำคำไทย ศิลาจำได้ใช่ไหมว่าพยาบาทคืออะไร
โอ้โหคำถามง่ายกว่านี้ไม่มีแล้วเหรอเจ้าปันพยาบาทคือคิดปองร้ายทำลายผู้อื่นยังไงล่ะเป็นไงข้าเก่งมะ
เก่งมากเก่งมากเรารู้ไหมว่าข้อไหนตรงข้ามกับพยาบาทข้อ1โทสะข้อ2เมตตา
ก็ต้องข้อ2เมตตานะสิเพราะว่าเมตตาคือความคิดปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุขก็เลยตรงข้ามกับพยาบาทไง
เดี๋ยวนี้เก่งนะเนี่ยตอบได้หมดเลยเฮ้ยเบื่อ
คราวหน้าหาคำยากๆนะเจ้าปัน <laughs>
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำทำคำไทย ในตอนต่อไปศิลาต้องสู้กับปีศาจปองร้ายเว้ยไฟพยาบาทท่วมขนาดนี้จะไหวเหรอเนี่ยเอาใจช่วยศิลากันด้วยนะครับ